สวัสดีค่ะ วันนี้มาเอาผึ้งหลวงค่ะ นู่น ความสูงวันนี้น่าจะ สามสิบเมตรได้ พานยากำลังเตรียม อุปกรณ์ในการขึ้น สวัสดีค่ะพานยา
สวัสดีครับผม
<laughs> เดี๋ยว รอ ชม
สวัสดีครับผม ตอนนี้ขึ้นมาถึงรังแล้วครับ นี่รังอยู่บนหัวประมาณห่างจากหัวประมาณ หนึ่งเมตร ก็ ใหญ่พอได้นะครับ คิดว่าอยู่ได้สักพักแล้วแหละนะ ต้องรอลุ้นว่า จะถอดเยอะไหม โอเคครับผม เดี๋ยว ไปถึงรังเดี๋ยวจะปัดให้ดูอีกทีหนึ่งครับ มาถึงรังแล้วครับผม รังใหญ่จะได้ นะครับ หัวน้ำ อุ้มดีอยู่นะครับ คิดว่าถอดแล้วแหละนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ มองเห็นรังขาวๆเมื่อกี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราชมหัวน้ำกันครับ หัวน้ำปิดตาสวยมากครับ รัง ถอดละ ถ้าแบบนี้ก็ จะไม่เอาลงนะครับ จะเอาแค่หัวน้ำนะครับจะตัดตัด ไปนิดๆหน่อยๆนะครับให้ไปแบ่ง พี่น้องได้กินโอเคครับผม เดี๋ยวเราชมผลงานด้านล่างครับว่าจะได้ เยอะแค่ไหน นี่ครับ โอเคครับผม ตัดเสร็จแล้วนะครับเอาแต่หัวน้ำนะครับ ปีนี้ประเดิมรังแรกก็ครับเล่นเสียวเลยครับสูงเฉียดฟ้านะครับ โอเคครับผม เจอกันในล่างครับ